ถามตอบกับ YLG Bullion เงื่อนไขการวางเงินประกันเพื่อทำการซื้อขายทองคำกับ YLG Bullion มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้ค่ะ วางเงินประกันกับเราขั้นต่ำเพียง ห้าหมื่น บาท จากราคาปกติ หนึ่งแสน บาท หรือวางประกันเป็นทองคำมูลค่าเทียบเท่า คุณลูกค้าสามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง กิโลกรัม หรือว่าสามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หกสิบ บาททองเลยค่ะ ขั้นต่ำในการซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งได้ หนึ่ง กิโลกรัม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งได้ สิบ บาททองเลยค่ะ หากคุณลูกค้ามีความต้องการซื้อขายที่มากกว่าที่กำหนด สามารถวางเงินประกันหรือว่าทองคำประกันเพิ่มเติมได้ค่ะ เพื่อการซื้อขายที่มากขึ้นนั่นเอง กรณีที่คุณลูกค้านำทองคำมาเป็นหลักประกันนะคะ ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเทียบเท่า ห้าหมื่น บาท สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ หรือว่าซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หกสิบ บาททองไปเลย กรณีที่คุณลูกค้ามีทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่า หนึ่งแสน บาท สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สอง กิโลกรัมค่ะ หรือว่าซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาททองเลยนะคะ สำหรับเงินที่คุณลูกค้านำมาค้ำประกันจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลักประกันที่คุณลูกค้านำมาวางประกันนั้นกับบริษัทสามารถถอนออกได้นะคะ กรณีที่คุณลูกค้ามีความประสงค์จะปิดบัญชี โดยจะได้รับเงินคืนภายใน สอง วันทำการค่ะ
ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน